ดิฉันชื่อ แพร อายุ 38 ปี แต่งงานกับนนท์มาได้ 5 ปีแล้วค่ะ ดิฉันเปิดสตูดิโอโยคะเล็กๆ อยู่ในเมือง ส่วนคุณพ่อคุณแม่ของสามีเป็นคนดีมากค่ะ คุณพ่ออายุ 65 ปี ท่านเกษียณมาได้ 2-3 ปีแล้ว ใช้ชีวิตสบายๆ จากค่าเช่าสังหาริมทรัพย์ที่ท่านมี ท่านเป็นคนใจดี และมักจะช่วยคุณแม่ทำงานบ้านอยู่เสมอ บ้านของท่านอยู่ไกลจากกรุงเทพมากค่ะ ต้องขับรถไปประมาณ 3 ชั่วโมงที่ขอนแก่น ดิฉันจะไปเยี่ยมท่านแค่ช่วงเทศกาลหรือนานๆครั้งเท่านั้น ซึ่งก็รู้สึกผิดอยู่เสมอ บ่ายวันศุกร์หนึ่ง นนท์โทรมาหา ที่รัก แย่แล้ว น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ ทำไมคะ มีเรื่องอะไร แม่ล้มหมดสติ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล หัวใจดิฉันหล่นวูบ อาการหนักมากไหมคะ ไม่ถึงกับอันตรายหรอก แต่คงเป็นเพราะหักโหมเตรียมเปิดร้านกาแฟมากเกินไปนะ แล้วนนท์ก็เงียบไป แต่ว่าพ่อก็อยู่คนเดียวนะสิ เป็นห่วงจังเลย จะทำยังไงดี พี่ก็ทิ้งโปรเจกต์นี้ไม่ได้ด้วย น้ำเสียงของนนท์เต็มไปด้วยความกังวล และรู้สึกผิด ดิฉันคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ตอบกลับไป เดี๋ยวแพรไปเองค่ะ จริงเหรอที่รัก จะไหวแน่นะ ไหวสิค่ะ ยังไงก็เป็นวันหยุดอยู่แล้ว แพรต้องไปเยี่ยมคุณแม่อยู่แล้วด้วย เดี๋ยวแพรไปดูแลคุณพ่อเองค่ะ ขอบคุณนะที่รัก พี่ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ หลังจากวางสาย ดิฉันก็รีบกลับบ้านไปเก็บของ เตรียมเสื้อผ้าสำหรับ 2 คืน 3 วัน อุปกรณ์อาบน้ำ แล้วก็ผลไม้ไปฝากคุณพ่ออีกนิดหน่อย ดิฉันออกจากบ้านตอนประมาณ 4 โมงเย็น ตลอด 3 ชั่วโมงบนทางด่วน ดิฉันได้แต่มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย คุณแม่จะเป็นยังไงบ้างนะ คุณพ่อก็คงจะตกใจมากเลยสินะ ประมาณ 1 ทุ่ม ดิฉันก็มาถึงโรงพยาบาล พอเปิดประตูห้องพักเข้าไป ก็เห็นคุณแม่นอนอยู่บนเตียง ใบหน้าของท่านดูซีดเซียว แต่ก็ยังมีสติอยู่ คุณแม่ เป็นยังไงบ้างคะ ดิฉันเดินเข้าไปหา ท่านยิ้มให้อย่างรู้สึกผิด แพร มาแล้วเหรอลูก งานก็ยุ่งๆขอโทษด้วยนะ พูดอะไรอย่างนั้นคะ เจ็บมากไหมคะ ไม่หรอก พักอีกหน่อยก็คงจะดีขึ้น คงจะหักโหมไปหน่อยนะ ดิฉันจับมือของคุณแม่ไว้ ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณแม่พักผ่อนเยอะๆเลยค่ะ ขอบใจมากลูก เมื่อกี้พ่อเขาเพิ่งกลับบ้านไป ลูกเองก็ขับรถมาเหนื่อยๆ รีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ดิฉันเยี่ยมคุณแม่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกมา จากโรงพยาบาลไปบ้าน คุณพ่อใช้เวลาประมาณ 20 นาที ดิฉันมาถึงตอนประมาณ 2 ทุ่ม พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นไฟในห้องนั่งเล่นเปิดอยู่ คุณพ่อนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟา พอท่านรู้สึกได้ถึงตัวตนของดิฉัน ท่านก็หันมา คุณพ่อชื่ออำนาจ ค่ะ อายุ 65 ปี แม้จะเกษียณแล้ว แต่ท่านก็ยังออกกำลังกายอยู่เสมอ เลยยังดูแข็งแรงมาก ผมสีดอกเลาของท่านถูกจัดแต่งอย่างเรียบร้อย รูปร่างก็ยังดูดีอยู่ อ้าว แพร มาแล้วเหรอลูก คุณพ่อลุกขึ้น ค่ะคุณพ่อ เพิ่งไปเยี่ยมคุณแม่มาค่ะ ขอบใจมากนะลูก ลำบากแย่เลย ไม่ลำบากเลยค่ะ อย่าคิดแบบนั้นสิค่ะ ท่านทำหน้าเสียใจ แล้วจะมาทำไมกัน พ่อก็หาอะไรกินเองได้ ไม่น่าลำบากลูกเลย ไม่เป็นไรค่ะ คุณพ่อ แพรอยากมาเอง เป็นห่วงคุณแม่ด้วยค่ะ คุณพ่อช่วยถือกระเป๋าให้ ยังไงก็ขอบใจมากนะลูก ไปพักที่ห้องนอนใหญ่นะ ห้องน้ำในตัวจะได้สะดวก จะได้ไม่ต้องเกรงเวลาใช้ห้องน้ำข้างนอก ไม่เป็นไรค่ะ แพรนอนห้องเล็กก็ได้ ห้องนอนใหญ่มันกว้างกว่า สบายกว่าเยอะ ดิฉันปฏิเสธได้ลำบาก เลยได้แต่กล่าวขอบคุณ ดิฉันเอาของไปเก็บที่ห้องนอนใหญ่ แล้วก็เดินไปที่ครัว คุณพ่อทานข้าวเย็นหรือยังคะ ยังเลย แล้วลูกล่ะ ยังไม่ได้ทานใช่ไหม ดิฉันเปิดตู้เย็นดู ก็เห็นวัตถุดิบอยู่พอสมควร คงจะเป็นของคุณแม่ที่เตรียมไว้ ดิฉันเลยเริ่มทำแกงจืด คุณพ่อเดินเข้ามาในครัว ให้พ่อช่วยไหม ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ แพรทำแป๊บเดียวก็เสร็จ คุณพ่อยืนดูดิฉันทำอาหารอยู่ข้างๆ ไม่ได้รู้สึกอึดอัด กลับรู้สึกสบายใจเสียอีก แกงจืด เริ่มส่งกลิ่นหอม ข้าวก็สุกพอดี ดิฉันจัดกับข้าวขึ้นโต๊ะ ทานได้แล้วค่ะคุณพ่อ ขอบใจมาก เรานั่งทานข้าวด้วยกัน คุณพ่อเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่ก็ไม่ใช่ความเงียบที่น่าอึดอัด อร่อยนะ ลูกสะใภ้พ่อทำอาหารเก่งจัง ทานเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่หายดีแล้ว แพรจะเล่าให้ฟังว่า คุณพ่อชม คุณพ่อหัวเราะ เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่น ทานเสร็จดิฉันก็ล้างจาน คุณพ่อนั่งดูข่าวอยู่ที่ห้องนั่งเล่น แพร เหนื่อยหรือเปล่าลูก เดี๋ยวพ่อออกไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ ลูกพักผ่อนตามสบายเลย คุณพ่อจะออกไปเพราะแพรเหรอคะ เปล่าหรอก เดี๋ยวก็กลับแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นอนได้เลย ค่ะ คุณพ่อ เดินทางดีๆนะคะ ประมาณ 4 ทุ่ม ดิฉันก็เข้าห้องนอน เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ สะอาดและเป็นระเบียบมาก มีกลิ่นลาเวนเดอร์อ่อนๆ เตียงใหญ่และนุ่ม ห้องน้ำในตัวสะดวกสบายจริงๆ ดิฉันอาบน้ำ เปลี่ยนเป็นชุดนอน แล้วก็นอนลงบนเตียง แม้จะไม่คุ้นเคย แต่ก็รู้สึกเหนื่อยมาก ทั้งขับรถมา3 ชั่วโมง ทั้งไปโรงพยาบาล วันนี้เป็นวันที่ยาวนานจริงๆ ดิฉันปิดไฟ หลับตา แล้วก็หลับไปในทันที ดิฉันหลับสนิท ไม่รู้ว่านานแค่ไหน น่าจะประมาณ 2:00 ดิฉันได้ยินเสียงเปิดปิดประตูหน้าบ้านแว่วๆ เสียงฝีเท้า